สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว หมดเคราะห์หมดโศก 9 วิธีทำบุญ ได้อานิสงส์แรง คลิปนี้นะคะมาร่วมการทำบุญ 9 อย่างนี้ที่เรียกได้ว่ามีเกณฑ์ได้อานิสงส์แรง ได้ตัดเคราะห์หมดโศก มีความเจริญก้าวหน้าเกิดขึ้นค่ะ ก่อนอื่นเลย ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณส่งเข้ามาให้นะคะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่ค่ะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุด3จุดทางด้านขวามือนะคะ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ สำหรับ 9 วิธีทำบุญที่เน้นว่าได้อานิสงส์แรงมากๆนะคะ แถมไปด้วยความสบายใจหลังทำเสร็จด้วย มาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยค่ะ การถือศีล5 อานิสงส์เป็นผลให้เกิดความโชคดี และแก้เคราะห์ลดกรรมได้ด้วยนะคะ วิธีทำบุญที่2ก็คือ ทำบุญปล่อยสัตว์ เป็นการไม่เบียดเบียนชีวิตคนอื่น ส่งผลให้หมดทุกข์ หมดภัย และพบความสุขความเจริญในชีวิตค่ะ การทำบุญแบบที่3ก็คือ การทำบุญให้ทาน ทำทานแก่คนยากไร้ เพื่อเป็นบุญส่งเสริมให้ชีวิตมีโชค มีทรัพย์ และมากด้วยบารมี จะมีแต่ความราบรื่น เรื่องติดขัดไม่มี จะแคล้วคลาดปลอดภัย ไม่มีคำว่าไม่มี หรือว่าไม่ได้ในชีวิตเกิดขึ้นนะคะ มาถึงวิธีทำบุญวิธีที่4ก็คือ การถวายสังฆทาน ถวายสิ่งของจำเป็นแด่พระสงฆ์ อานิสงส์ผลบุญจะส่งผลให้ชีวิตหมดเคราะห์หมดโศก ความเป็นอยู่อุดมสมบูรณ์ค่ะ วิธีทำบุญที่5ก็คือ การเติมน้ำมันตะเกียง เพื่อความรุ่งโรจน์โชติช่วง ดังแสงสว่างของตะเกียงที่กำลังลุกโชน มีแสงสว่างคอยนำทางชีวิต พ้นจากความมืดมิด มีความคิด และพบทางออกอยู่เสมอนะคะ วิธีทำบุญที่6ก็คือ ซื้อข้าวสาร น้ำดื่ม กระดาษทิชชู่ ถวายวัดค่ะ เพื่อให้ชีวิตมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ และเพียบพร้อมด้วยบารมีนะคะ วิธีทำบุญที่7ก็คือ พิมพ์หนังสือธรรมะแจก เสริมดวงให้มีวาสนาบารมี เพื่อให้ปัญญาสว่าง หมดทุกข์ หมดโศก ไม่มีเคราะห์ร้ายค่ะ วิธีทำบุญที่8ก็คือ การบริจาคค่าน้ำค่าไฟ จะช่วยให้ชีวิตราบรื่น หมดทุกข์หมดโศก ประสบแด่ความโชคดีค่ะ และแล้วก็มาส่งท้ายกันที่วิธีทำบุญข้อที่9ก็คือ ทำบุญลงศพ ซื้อลงศพบริจาคศพอนาถาไร้ญาติ จะได้อานิสงส์แรง เสริมดวงชะตาให้แข็งแกร่ง สามารถต้านเคราะห์ภัยหนักๆต่างๆ แล้วก็ผ่อนหนักเป็นเบาได้ด้วยนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของ 9 วิธีทำบุญที่ว่ากันว่าได้อานิสงส์แรงมากๆเลยนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ